เฮ้ยเมื่อไหร่จะแต่งงานสักทีวะ
สเปคผมมันหายากครับลุง ต้องแข็งแรงและทนทาน ต้องดูแลข้าอย่างดีให้ข้าสุขสบาย ต้องขยับกระเฉงคล่องตัวและทำงานได้หลายอย่าง เป็นคนทันสมัยเป็นสาวยุคใหม่ สำคัญนะลุงต้องสวยเซ็กซี่
บ้ามันจะมีเหรอวะคู่ชีวิตแบบนี้ มีสิครับ YM สามห้าเจ็ด เอ
รูปลักษณ์โฉมใหม่ สวยโดนใจ ดีไซน์โดยยันม่าประเทศญี่ปุ่น ตัวรถมีขนาดกว้าง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร ความสูงของตัวรถ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร ความสูงใต้ท้องรถต่ำสุด สี่ร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร เหมาะทั้งงานไร่และงานนา ด้วยเครื่องยนต์บล็อกใหม่ สี่ ที เอ็น วี เก้าสี่ แอล เป็นเครื่องยนต์ Direct Injection สี่ สูบ พัฒนาขนาดลูกสูบใหม่ให้ใหญ่กว่าเดิม และช่วงชักยาวพิเศษ ปั๊มเป็นแบบโมโนพลังเจอร์แรงดันสูง ให้ขุมพลังถึง ห้าสิบเจ็ด แรงม้า เอกสิทธิ์เฉพาะยันม่า แรงจัดประหยัดน้ำมัน ระบบเกียร์เป็นแบบซิงโครเมตแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งเกียร์หลักและเกียร์รอง ทำให้ทำงานได้คล่องตัว ระบบเพลาอำนวยกำลังเป็นแบบแยกอิสระ ทำให้ทำงานได้อย่างหลากหลาย การใช้งานเพียงแค่หมุนเพื่อเปิดและกดเพื่อปิดเท่านั้น วงเลี้ยวแคบเพียง ห้าสิบห้า องศา กลับหัวงานได้สะดวกแม้ในพื้นที่ปลายแปลง ห้องคนขับเติมความสะดวกสบายให้อย่างครบครัน ด้วยเบาะนั่งแบบปรับได้ให้เหมาะสม ตามน้ำหนักของคนขับ มีช่องสำหรับเสียบสายชาร์จแบบ ยู เอส บี คันบังคับออกแบบให้อยู่ด้านข้าง ไม่เกะกะ และใช้งานได้อย่างสะดวกสบาย เติมความล้ำสมัยด้วย เอส เอ อาร์ Smart Assist Remote System ระบบควบคุมทางไกลอัจฉริยะ เพิ่มความสะดวกและง่ายในการติดตามผลการทำงาน เหมาะกับยุคดิจิทัล เกษตรกรยุคใหม่เป็น Smart Farmer ส่งผ่านคุณค่าทางการเกษตรสู่ภูมิภาคอย่างยั่งยืน